เมืองทองอยู่ในเตโก
สวัสดีครับคุณผู้ชมขอต้อนรับคุณผู้ชมเข้าสู่รายการเมืองทองทีวีนะครับ เราจะพาคุณผู้ชมเดินทางมาที่สนามกีฬากองทัพบกย่านถนนวิภาวดีนะครับรังเหย้าของสุภาพบุรุษวงจักร อาร์มี่ยูไนเต็ดเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนที่ผ่านมานะครับเป็นโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดที่ สิบหก ของทั้งสองสโมสรครับสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรามีงานหนักครับต้องออกมาเยือนทีมแกร่งที่เล่นที่สนามกีฬากองทัพบกได้ดีมากๆอย่างเจ้าถิ่นอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับ หลังจากก่อนหน้านี้นะครับหนึ่งวันในวันเสาร์ที่ สิบแปด มิถุนายนสโมสรแบงคอกยูไนเต็ดสามารถ นำตารางของฟุตบอลไทยลีกได้ชั่วคราวนะครับเพราะฉะนั้นสโมสรกิเลนผยองของเราเกมเมื่อวันอาทิตย์ที่ สิบเก้า มิถุนายนจำเป็นจะต้องคว้า สาม คะแนนเพื่อช่วงชิงตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกคืนกลับมาให้ได้อีกครั้งหนึ่งนั่นเองครับ นี่คือภาพบรรยากาศที่ขุนพลกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราเดินทางเข้าสู่สนามกีฬากองทัพบกนะครับช่วงเวลา สิบเจ็ดนาฬิกาสามสิบนาทีครับ คู่นี้แข่งขันกันดึกสักนิดหนึ่งละครับช่วงเวลา สองทุ่มตรง แหมเป็นอีกหนึ่งเกมที่สโมสรกิเลนผยองของเราเตะดึกซะเหลือเกินนะครับ เดี๋ยววันเสาร์หน้านะครับ เลกสองพบกับนครราชสีมาทีมสวาทแคทนะครับก็จะเตะกันช่วงเวลา สองทุ่มตรงอีกครั้งหนึ่งด้วยเช่นกัน พี่เจชนาธิปสงกราสินนะครับเกมเมื่อกลางสัปดาห์ถูกพัก จากโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานะครับเนื่องจากว่าเจ้าตัวนั้นยังมีอาการบาดเจ็บรบกวนอยู่เล็กๆน้อยๆล่ะครับ พี่ก๊อฟอดิศักดิ์ไกรสอนนะครับแวะทักทายกองเชียร์กิเลนผยองของเราที่ซองโดนะครับแหมได้กระแสตอบรับจากบรรดาแฟนคลับไม่ว่าจะเป็นทางฝั่งของ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดแล้วก็อาร์มี่อย่างอบอุ่นเลยล่ะครับ พี่มุ้ยธีรศิลป์แดงดานะครับวันนี้สลัดอาการบาดเจ็บลงมาเป็นผู้เล่นตัวจริงได้ด้วยล่ะครับ ก็ต้องบอกว่าเกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาโชคดีมากๆครับที่ฟ้าฝนเป็นใจปกติแล้วช่วงเวลาประมาณสัก สี่ ห้าโมงเย็นเนี่ยเหมือนเป็นเวลานัดหมายของฟ้าฝนเลยนะครับจะตกทั่วกรุงเทพมหานครเลยละครับแต่เกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาครับโชคดีมากๆท้องฟ้าปลอดโปร่งนะครับไม่มีฝนลงมารบกวนในเรื่องของการเชียร์ <laughs> รวมไปถึงเกมการแข่งขันในสนามนะครับสโมสรกิเลนผยองของเราเป็นฟุตบอลเท้าต่อเท้าเพราะฉะนั้นการเล่นบนพื้นเรียบๆแล้วก็ไม่มีน้ำขังก็จะเป็นเรื่องที่ดีสำหรับสโมสรกิเลนผยองของเราครับ นี่ครับสนามกีฬากองทัพบกนะครับอยู่ไม่ไกลจากสนาม เอส ซี จี Stadium ใช้เวลาเดินทางแวบเดียวล่ะครับ วิ่งบนถนนวิภาวดีรังสิตนะครับ แล้วก็ถึงแล้วล่ะครับ ใช้เวลาเดินทางจาก เอส ซี จี Stadium มา
สองสาม
ที่กีฬากองทัพบกเนี่ยประมาณสัก สามสิบถึงสี่สิบ นาทีได้นะครับถ้ารถไม่ติดนะครับ
สองสาม
เพราะฉะนั้นแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็มากันง่ายๆแหละครับ
อ่ะจริงป่ะเนี่ย หนึ่งสองสาม
เตะกันดึกนะครับ ต้องมาจับมาจองที่นั่งกันก่อนนะครับ เพราะฉะนั้นแฟนคลับกิเลนผยองของเราก็เลยจะเลือกทำเลที่พัก
สองสามไอ สองสาม
<laughs> ตั้งแคมป์ปิกนิกกันแล้วครับ ก่อนที่เกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้น
ใส่แว่นน่ารักเชียว หนึ่งสองสาม
นี่ครับ พี่น้อยตากล้องเมืองทองทีวีของเราก็พยายามจะไล่เก็บให้ครบทุกๆกลุ่มทุกๆโซนแล้วครับ
มอไซค์สวยพี่
แหมมากันแบบบิ๊กไบค์เลย ก็ใกล้ๆแล้วครับ
สองสาม
สามารถขี่มอเตอร์ไซค์มาได้แล้วครับ รวมไปถึงสนามกีฬากองทัพบกเนี่ยมีที่จอดรถค่อนข้างเยอะนะครับ
หนึ่งสองสาม
เพราะฉะนั้นแล้วก็เป็นอีกหนึ่งสเตเดียมหนึ่งสนามที่เวลามาเยือนแล้วสบายใจแล้วครับ <laughs> ตั๋วยังไงก็มีแน่นอน รวมไปถึงที่จอดรถนะครับ ยังไงก็มีแน่นอนด้วยเช่นกันแหละครับ
หนึ่งสองสาม
เดี๋ยวพอใกล้เวลาเกมการแข่งขันจะเริ่มต้นขึ้นนะครับ
หนึ่งสองสาม สองสาม
แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็เริ่มทยอยกันเข้าสู่กีฬากองทัพบก
โอเคนะพี่นะ สองสาม
แบบหนาแน่นขึ้นเรื่อยๆ แหมทุกคนก็มั่นอกมั่นใจว่า เกมนี้นะครับ นักเตะกิเลนผยองของเราจะคว้า สาม คะแนนออกมาได้ <laughs> จริงๆแล้วสถิติการเยือนอาร์มี่ยูไนเต็ดไม่ค่อยดีสักเท่าไหร่นะครับ ฤดูกาลที่แล้วก็เพิ่งแพ้ไป นี่คุณพ่อของพี่ตั้มธนบูรณ์และครอบครัวนะครับ ก็ตามให้กำลังใจลูกชายทุกๆนัดแหละครับ ไม่ว่าจะเป็นเหย้าเยือนนะครับ
หนึ่งสองสาม
คุณพ่อคุณแม่ของพี่ตั้มธนบูรณ์ก็จะไปให้กำลังใจเสมอ
สองสาม
แหม่เจ้าตัวยังไม่ได้ลงเล่นนะครับ แต่มีผ้าพันคอของธีราทรบุญมาทันมาแล้วล่ะครับ
คนดีไม่ได้ไหม
ก็วันเสาร์หน้าครับ ที่จะพบกับสวาทแคทนครราชสีมานะครับถ้าโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานเลือกพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน
ยิ้มหน่อยค่ะยิ้มหน่อย สองสาม
เป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริง เราก็จะได้เห็นพี่อุ้มแน่ๆ ในเกมวันเสาร์ที่จะถึงนี้ครับ ก็เตะดึกแล้วครับ แฟนคลับกิเลนผยองของเราก็ต้องหาอะไรรองท้องกันสักนิดหนึ่งนะครับ <laughs> ช่วงเวลาสองทุ่มเนี่ยเป็นช่วงเวลาข้าวมื้อเย็นเลยล่ะครับ <laughs> กว่าจะเตะเสร็จก็โอ้สี่ทุ่มกว่าๆนะครับ กว่าจะเดินทางกลับบางคนอยู่ไกลหน่อยก็เที่ยงคืนแล้วครับ เราต้องรีบนอนนะครับ เพราะว่ารุ่งเช้าก็ต้องมาทำงานกันในเช้าวันจันทร์นะครับ แม่ ถ้าเตะสองทุ่มวันเสาร์เนี่ยก็ยังพอโอเคนะครับ แต่นี่สองทุ่มวันอาทิตย์เนี่ยแฟนคลับกิเลนผยองของเราที่ตามให้กำลังใจเนี่ยต้องบอกว่าได้ใจจริงๆ มาด้วยใจล้วนๆแหละครับ เพราะคุณต้องเสียสละหลายต่อหลายอย่างเลยละครับ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องค่าใช้จ่ายของการเดินทางตั๋วเข้าชม เครื่องดื่มเนี่ยเครื่องดื่มนี่น่าจะหมดแพงมากกว่าค่าตั๋วนะครับ
มีราคาไหมแหวนเนี่ย
รวมไปถึงวันพรุ่งนี้ก็ต้องเดินทางไปทำงานกันแต่เช้าด้วยล่ะครับก็ต้องขอบคุณแฟนคลับกิเลนผยอง
มาเป็นครอบครัวมาเป็นหมู่คณะ
เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราที่น่ารักทุกคนด้วยนะครับ เกมการแข่งขันเมื่อวันอาทิตย์ที่ผ่านมาก็เข้ามาให้กำลังใจน่าจะร่วมๆ สามพัน คนได้มากกว่าเจ้าถิ่นนิดๆล่ะครับ ก็ประชาสัมพันธ์เชิญชวนกันต่อเนื่องเลยนะครับ คุณผู้ชมครับ เกมกลางสัปดาห์นี้นะครับ วันพุธที่ ยี่สิบสอง มิถุนายนนะครับ สโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรายังมีโปรแกรมฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายในเลกแรกนะครับ จะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของพลัง เอ็ม โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เป็นฟุตบอลกลางสัปดาห์นะครับ วันพุธเนี่ย จะเตะพร้อมกันทุกๆคู่เลยนะครับ แล้ว หลังจากนั้นก็จะสามารถเปลี่ยนแปลงในเรื่องของตัวผู้เล่นกันได้นะครับ ของแต่ละสโมสร เราก็อาจจะได้เห็นพี่อุ้มธีราทรบุญมาทัน สามารถเล่นได้ในเลกที่สองต่อเนื่องเลย เพราะว่าฤดูกาลนี้ไม่มีการพักเบรกระหว่างเลกนะครับ เพราะฉะนั้นแล้วก็จัดหนักจัดเต็มกันต่อไปเลยละครับ <laughs> ช่วงนี้ก็บริหารจัดการในเรื่องของการตามเชียร์กันให้ดีนะครับ เพราะว่าเสาร์พุธเสาร์พุธเลยแหมก็เห็นใจกองเชียร์กิเลนผยองของเราเหมือนกันแหละครับแหมต้องตามเชียร์กันถี่ซะเหลือเกินแต่เอานะฮะ ไหนๆรักกันแล้วก็ต้องไปกันให้สุดแล้วครับฤดูกาลนี้เรามีหวังกันเยอะเลยละครับสำหรับการไล่ล่าแชมป์ฤดูกาล สองพันสิบหก อ่ะมาดู สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงของสโมสรกิเลนผยองของเรากันเลยดีกว่านะครับ วันนี้ผู้รักษาประตูในเกมนี้เป็นกวินธรรมสัจจานันท์นะครับหลังจากนัดที่แล้วได้ถูกพักถูก rotation อยู่ข้างสนามนะครับสองเซนเตอร์นะครับมาริโออันวาเรสก็กลับมาเป็นผู้เล่นตัวจริงยืนคู่กับสุพันธ์ทองสงแบ็กซ้ายพีรพัฒน์โนชัยยาแบ็กขวาทิสตองโดเป็นสองวิงแบ็ก ที่เล่นกลางสัปดาห์มาด้วยมิดฟิลด์คุมเกมแดนกลางนะครับธนบุญเกษารัตน์ลงสนามต่อเนื่องนะครับ ยืนคู่กับสารัตน์อยู่เย็นและชนาทิพย์สงกระสินที่เช็คฟิตผ่านอย่างหวุดหวิดนะครับสำหรับเจชนาทิพย์สงกระสิน สามประสานแนวรุกนะครับเป็นไมเคิลเอนดรีที่ทำผลงานได้ดีต่อเนื่องยึดตำแหน่ง สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงได้ดาวซันโวสูงสุดของสโมสรนะครับเคลตันซินวาแล้วก็กัปตันทีมธีรศิลป์แดงดานะครับถึงแม้ว่าจะเย็บถึง สิบแปด เข็มที่ศีรษะแตกแต่ว่าเจ้าตัวสปิริตสูงมากๆวันนี้สวมปลอกแขนกัปตันทีมโพกผ้าลงมาเล่นเป็น สิบเอ็ด ผู้เล่นตัวจริงด้วยล่ะครับ นี่ครับทีมแพทย์ ต้องดูแลเทียวศิลป์อย่างดีเลยละครับโพกผ้าแบบแน่นเอียดเลยละครับไม่ให้แผลกระทบกระเทือน ก็อย่างที่บอกแหละครับราวๆสัก สามพัน คนได้สำหรับแฟนคลับกิเลนผยอง เอส ซี จี Muangthong United ของเรานะครับเนี่ยหนาแน่นแล้วก็อบอุ่นมากๆ เป็นทีมเยือนครับ เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราได้เขี่ยลูกเริ่มเล่นก่อนนะครับบุกจากทางฝั่งขวามือไปซ้ายมือทางจอโทรทัศน์ สารัต คืนบอลง่ายๆให้กับชนาทิพย์ชนาทิพย์ จ่ายออกทางฝั่งขวาครับเคลตันซินวาถ่างตัวเองออกมาดึงหนึ่งจังหวะแล้วเปิดย้อยๆมาให้กับไมเคิลเอนรี่ ลูกนี้เกือบถึงนะครับเกือบเทคตัวได้แม่เขี่ยลูกมาก็เกือบจะได้ประตูขึ้นนำเลยละครับสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดทิสตองโดครับเปิดบอลครอสเข้ามาก็ยังข้ามหัวไมเคิลเอนรี่ไปอีกแล้วครับ สูงไปนิดนึง จังหวะสวนของทีมเจ้าถิ่นครับคายฮิราโนะครับเติมเกมทางฝั่งขวา แต่ออกมาแล้วครอสเข้ามาโจชิม่าแม่ชาร์จไม่ถึงนะครับ โอ้โหเกือบนะครับเกือบโดนประตูขึ้นนำเหมือนกันสำหรับ เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเรานะครับ มาใหม่ครับบอลทะลักมาถึงชนาทิพย์สงกระสินยิงด้วยซ้ายหลุดกรอบไป ชนาทิพย์โยกหลบผู้เล่นของอาร์มี่จ่ายเอาทางฝั่งซ้ายพีรพัฒน์ครอสเข้ามาโอ้โหเคลตันซินวาโฉบไม่ถึงนะครับแม่ เปิดสวยมากๆสำหรับพีรพัฒน์โนชัยยานะครับ ยังศูนย์ศูนย์อยู่นะครับ สเดนโก้ครับทำฟาวล์เคลตันซินวาในระยะ ยี่สิบห้า หลาและเป็นเคลตันซินวาครับลุกขึ้นมาปั่นใส่โป้งโอ้โหจะเบียดเสาอยู่แล้วแต่ว่าฮัสซันซันนี่ครับแหมบินไปเซฟไว้ได้สวยงามเลยทีเดียว มาใหม่ครับคายฮิราโนะ เปิดด้วยซ้ายครับโอ้โหลูกนี้ แนวรุกของอาร์มี่เองก็โฉบไม่ทันเหมือนกันนะครับเข้ามือกวินธรรมสัจจานันท์โอ้ กวินสมาธินิ่งมากๆครับจังหวะเมื่อสักครู่ สารัชอยู่เย็นลองยิงไกลครับก็ตรงตัวฮัสซันซันนี่ ชนาทิพย์ วางบอลออกไปทางฝั่งซ้ายแม่นซะด้วยพิรพัฒน์มงแล้วเล่นต่อครับสวยงามครับแต่ว่าจังหวะจ่ายจังหวะสุดท้ายครับโดนเบียดโดนกระแทกก็เลยไม่แม่นครับ ลูกแต่มุมของอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับเล่นลูกสูตรไหลมาให้ทศวรรษลิวรรณเสถียรยิงไกล <laughs> แหมไม่ตรงกรอบนะครับดูจากเหลี่ยมนี้เหมือนใกล้แต่จริงๆแล้วห่างประตูพอสมควรไมเคิลเอนรี่ต้องถ่างตัวออกมาเล่นริมเส้นบ้างนะครับอยู่ข้างหน้าโดนประกบไขว้มาให้พีรพัฒน์พีรพัฒน์ตากไปเสาไกลเกือบถึงกันเลยตันซินวาครับต้องชมฮัสซันนี่แม่กระโดดออกมารับบอลตัดหน้าเคลตันไปได้อย่างวุดวิดแล้วครับ จบครึ่งเวลาแรกยัง ศูนย์ศูนย์ อยู่นะครับต้องมาลุ้นกันต่อในครึ่งหลังครับ โจซิม่าครับ ยังดีที่มาริโออันวาเรสครับบล็อกลูกยิงของโจซิม่าไว้ได้ ทิสซองโดครับลอง cross ไปเสาไกลดูบ้างเคลตันโหม่งเบาไปครับไม่ตรงกรอบด้วยเข้ามือฮัสซันซันนี่ เคลตันตอกส้นให้กับชนาทิพย์ครับชนาทิพย์ไหลง่ายๆให้กับไมเคิลเอนรี่บอลยังคลุกคลิกคลุกคลิกอยู่หน้าเขตโทษของอาร์มี่ยูไนเต็ดนะครับเคลตันพลิกมาพลิกมาแล้วแต่งหนึ่งจังหวะโอ้โหสเดนโก้เข้ามากระแทกเคลตันซินวาครับแต่ว่าผู้ตัดสิน แม่อาจารย์ศิวกรผู้ดมไม่ได้มองก็เป็นจังหวะฟาวล์นะครับเล่นกันต่อสารัชอยู่เย็นคลอสบอลเข้ามาแม่ยังโมงสกัดออกหลังไม่ได้ ลูกแต่มุมครับสารัช บอลทะลักมาถึงชนาทิพย์สงกระสินแต่งเข้าซ้ายลองยิงไกลดูบ้างโอ้โหได้ลุ้นเหมือนกันตรงตัวฮัสซันซันนี่ครับ สารัชวางฟรีคิกขึ้นมาครับอาร์มี่สกัดออกมาไม่พ้นเคลตันซ้ำจังหวะแรกแล้วสุพรรณทองสงนะครับ แม่พลิกตัววอลเล่ด้วยซ้ายไม่ตรงกรอบโอ้โหเติมสูงขึ้นมาเกือบได้ยิงประตูครับเชนสุพรรณทองสง ธีรศิลป์ครับ ธีรศิลป์มองมองแล้วจะตักให้เคลตันโอ้โหบอลชันแลบเปลี่ยนทางเกือบเป็นประตูครับโอ้โหฮัสซันซันนี่แม่โชว์ super save ปัดออกหลังไปได้ครับ โค้ชแบนทศตวรรณศรีปานครับแก้เกมเอาอดิศักดิ์ไกรสอนลงมาเล่นแทนไมเคิลเอนรี่นะครับชนาทิพย์เติมเกมทางฝั่งขวาโล่งเลยทีเดียวครับมีเวลาแล้วตากไปเสาไกลให้พีรพัฒน์โนชัยยาโฉบเข้ามาโหม่งไม่ถึง หลังจากนั้นโค้ชแบนทศตวรรณศรีปานแก้เกมครับพีรพัฒน์โนชัยยาช่วงนี้ทำงานหนักครับลงเล่นติดต่อกันหลายต่อหลายเกมก็เป็นชัยวัฒน์บุราลงมาเล่นแทนครับ ทิสตองโดครับดึงสวยครับรอเวลาไหลมาโอ้โหเคลตันซินวาพยายามจะเล่นถูกเบียดไว้ก่อน โอ้โหเสียดายจังหวะเมื่อสักครู่มากๆครับชนาทิพย์ตักมาให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนฮัสซันซันนี่ยังตามเข้ามาบล็อกได้เร็วผู้ตัดสินเป่าเป็นการฟาวล์ของอดิศักดิ์ไกรสอนด้วยล่ะครับ ทิสซองโดครับเปิดบอลออกทางฝั่งซ้ายแล้ววางบอลได้สวยมากๆครับอดิศักดิ์ไกรสอนต้องรีบยิงครับแม่แต่ว่าตรงตัวฮัสซันซันนี่ครับปิดมุมได้เยี่ยม เคลตัน ให้กับชนาทิพย์ชนาทิพย์แทงออกทางฝั่งซ้าย ชัยวัฒน์บุราณครับโอ้โห มองหลอกฮัสซันซันนี่ครับแล้วยิงเสาแรกเข้าไปตรงตะข่ายในนาทีที่ แปดสิบห้า ครับ เอส ซี จี Muangthong United ของเราพยายามอยู่นานเลยละครับแล้วก็ไม่ได้ประตูที่ต้องการจาก ตัวสำรองนะครับชัยวัฒน์บุราณเจ้าหนูวัย ยี่สิบเอ็ด ปีทีมชาติไทย ยู ยี่สิบเอ็ด นะครับ ดูจังหวะนี้ครับนี่ฮะ เคลตันครับ ให้กับชนาทิพย์ชนาทิพย์ จ่าย killer pass สวยมากๆและชัยวัฒน์มองหล่อครับมองเสาไกลแต่ว่ายิงเสาแรกแหมเลือดเย็นจริงๆเด็กคนนี้ โอ้แล้วเป็นประตูแรกในสีเสื้อ เอส ซี จี Muangthong United ในเกมอย่างเป็นทางการของบอลชัยวัฒน์บุราณด้วยนะครับ ฤดูกาลที่แล้วโชว์ผลงานโดดเด่นกับพัทยายูไนเต็ดนะครับ พาพัทยายูไนเต็ดเลื่อนสู่ลีกสูงสุด แล้วเจ้าตัวก็เล่นเป็นปีกซ้ายทำประตูได้หลายประตูเลยละครับ วันนี้ได้รับโอกาสในทีมชุดใหญ่ ก็สามารถโชว์ผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมเลยละครับ หลังจากที่เกม เอฟ เอ คัพที่ผ่านมาก็เป็นตัวพลิกเกมนะครับ แอสซิสต์ให้กับไมเคิลเอนดรียิงให้ทีมกิเลนผยองของเรานำอยุธยาวอริเออร์ สองหนึ่ง นั่นเองครับดัสกรทองเหลาครับลงมาแทนชนาทิพย์สงกระสินและเกือบจะแอสซิสต์สวยๆให้กับอดิศักดิ์ไกรสอนได้นะครับ แต่ว่าตั้งคอเกร็งไปนิดหนึ่งมงหลุดกรอบไป เป็นจังหวะสุดท้ายแล้วล่ะครับ จบเกมการแข่งขันนะครับ เป็น เอส ซี จี เมืองทองยูไนเต็ดของเราบุกมาเอาชนะทีมแกร่งอย่างอาร์มี่ยูไนเต็ดไปได้หนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับทำให้กลับไปทวงบัลลังก์ตำแหน่งจ่าฝูงของฟุตบอลไทยลีกคืนจากแบงคอกยูไนเต็ดได้อีกครั้งหนึ่ง โอ้ยอดเยี่ยมมากๆครับ เกมที่สนามกีฬากองทัพบกเนี่ย ยากนะครับที่ทีมไหนจะบุกมาคว้าสามคะแนนได้แต่ เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเราก็ทำสำเร็จแล้วครับ บุกมาคว้าสามคะแนนอันล้ำค่ากลับมาได้ ก็ต้องขอบคุณกองเชียร์ที่น่ารักของสโมสรกิเลนผยอง เอส ซี จี เมืองทองแต่ของเรากันด้วยนะครับ ที่คุณตามมาเชียร์ให้กำลังใจแบบเยอะกว่ากองเชียร์เจ้าถิ่นขนาดนี้ ก็อย่าลืมกลางสัปดาห์นะครับ ยังตามลุ้นตามเชียร์กันได้ต่อไปในฟุตบอลไทยลีกนัดสุดท้ายของเลกแรกนะครับ กิเลนผยองของเราจะเปิด เอส ซี จี Stadium ต้อนรับการมาเยือนของพลัง M โอสถสภา เอ็ม หนึ่งร้อยห้าสิบ นะครับ ก็เตะกันช่วงเวลา สิบเก้านาฬิกาก็บริหารจัดการเวลากันด้วยนะครับ อย่าลืมตามเข้ามาให้กำลังใจ ช่วยให้ทีมกิเลนผยองของเราคว้าชัยให้ได้ในฟุตบอลกลางสัปดาห์ครับ